เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะที่ควรมีไว้ติดบ้าน
เพราะ ZOLELE M20 นะคะ ไม่ใช่ไม้ม็อบธรรมดา
แต่เขาเป็นไม้ม็อบที่สามารถแยกน้ำดีแล้วก็น้ำเสียออกจากกันได้พร้อมตัวผ้าที่ทำจากเส้นใยไฟเบอร์
มา
สามารถดูดซับได้ดีแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยค่ะ รับรองว่าไม่สะสมเชื้อโรคแน่นอน ส่วนการใช้งานนะคะก็คือง่ายมาก และหยงชอบมากๆเลยค่ะ เขามีแยกถังน้ำดีแล้วก็ถังน้ำเสีย ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมาก ส่วนหัวฉีดน้ำมีทั้งหมด 3 จุดคู่นี้แล้วก็ด้านข้าง กดช้าๆแบบนี้นะคะ จะเป็นการซักผ้า กดเร็วจนขึ้นไฟสีส้มนะคะ จะเป็นการปั่นหมาดแล้วก็ถูได้ทุกพื้นผิวทุกซอกทุกมุม จะเข้าซอกเข้ามุมก็ง่ายค่ะ เพราะว่าไม้ถูพื้นเขาพับได้ ในส่วนทำความสะอาดม็อบนะคะ เขาก็จะมีลูกกลิ้งแล้วก็แปรงแบบนี้ ช่วยให้มีประสิทธิภาพนะคะ ในการทำความสะอาดมากขึ้น จะดำแค่ไหนก็เอาอยู่ ซักผ้าด้วยน้ำสะอาดทุกครั้งตอนถูมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าไม่มีกลิ่นเหม็นอับแน่นอน และตัวถังนะคะ เข้ามาพร้อมแปรงทำความสะอาดทำความสะอาดง่ายค่ะ ส่วนน้ำเสียก็ดึงปุ่มข้างๆออกได้เลย น้ำเสียก็ล้างออกไปค่ะ ส่วนน้ำดีก็ยังอยู่ที่เดิม ฉลาดประหยัดปลอดภัยไร้เชื้อโรค ไอเทมนี้คือเลิฟมากค่ะ ส่วนสีก็น่ารักนะคะ ไม้ก็ตั้งได้ ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ กดตะกร้าได้เลย